ได้ละ บ่ให้เขาเตรียมหยังเลย สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกคนวันนี้มาพบกับแมตตี้สะใภ้บ้านสวนแล้วก็
อาริต้าสาวผมยาวสบายด
สาวผมยาวคนสวยเหมือนเดิม
ี
ตื่นสวย <laughs> โมเมนต์ตื่นสวยทุกคนเอ้ยมาเข้าเรื่องเลยมื้อนี้ค่ะ เฮาสิเล่าไปบุญเมื่อคืนนี้ ไปพากันเล่นอยู่อันอยู่บนเขาจุดบังไฟกลางเว้นมีคลิปอาริตาและคลิปอารัน
เอาหมู อือหือ
ยังไม่ได้ลง
ยัง
ยังทุกคนบ่ได้นอนเลยนะ เสียงตู้ทุกคน ลงไปนะ ลงไปเล่นอยวนบนเขาจุดบังไฟนะเขาขึ้นมาประมาณ ห้าโมงแรงหกโมงเนาะหกโมง แล้วก็พากันนั่งเล่นนั่งกินอยู่เฮือนแล้วก็พากันลงลำวง ลงลำวงจากโมงเนาะ สิบสองบ่เอ้ยสิบ
สิบ
สิบโมงเขาได้
ลงสิบขึ้นสิบสอง
เขาได้อยู่ประมาณสองชั่วโมงเพราะว่า <laughs> ฝนตกห้ำ <laughs> ใครจะฝนตกห้ำตอนสิบสองโมงเนาะทุกคนทานเหล้าทานเบียร์เขาก็
คำบ่ตกนี่ แจ้ง
แจ้งแจ้งพ่อบ้าน
ปิด
<laughs> แจ้งปิด ข้างเฮือนสิว่าได้จน บ่ได้นอนอ่ะคือว่าแล้วบ่ยามเก้าโมงเช้าเก้าโมงเช้าสิบโมง
เก้าโมงบ่เขาปิดมื้อเช้าเนาะ เก้าโมงเช้า
อืม
ว้าคือสิ
ตึงเกิน
เสียงตู้นะแบบเพื่อนต่าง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 
ขี่รถไกลคือสิแบบ ตั้งสติตั้งสติ
เออ อันไม่ตีเลยจม อ่ะจมน้ำอะไร เขาบ่เมื่อยบ่เนาะ บัดเฮาผู้นอนฟังอยู่เนี่ยเขาคือเมื่อย เอ้าเขาเลยใส่เป็นปดีเนาะ
อืมใส่ปาร์ตี้
แต่ดีคือนั้น
อะไรนี่ก็ใส่ปาร์ตี้อะ
บ่ก็เจ้าก็ม่วนหั้นนะแบบยามบุญยามงานแบบนี้ผู้ดอกเขาเจ้าจังเปิดแต่คันบ่มีงานหยังก็เจ้าก็บ่ได้เปิดดอก เฮาบัดอยู่ไกลกันแฮงเลยนะเฮือนแบบติดกันเลย
ติดกันเลย
มีแต่ข้ามกำแพงไปหน่อยหนึงก็แม่นเลยนะ
เขาบอกไปนอนสวนก็บ่ไป
ตื่นมาเช้าเนี่ยเซเวอยู่มาตีทึกเมื่อยหายใจกระพืดแน่นเบิดอันหัวแถวนี้นะ เฮ็ดอันแบบคือคนนั้นสิเบิดลมหายใจ <laughs> เมื่อยแฮง
มันบ่ได้พักผ่อน
พลิกคิงซื่อๆก็ตึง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 
เคยบ่เวลานอน เวลานอนตอนเช้าเนาะกำลังม่วนๆน่ะอีปลาจักเฮ็ดอิหยังแจ้เบิด
อืมเคย
ประมาณสองชั่วโมงนี่แหละ
เอ๊ะแล้วเห็นนั่นรถแล้วนะ
ดีแล้วเรายังวิด
แล้วรู้สึกแบบ
แต่ ตะกี้เราแฮงกันไผบ่ตื่นจังซี่เราติดจักรรถเบิ้นอยู่
อืม
เคยบ่ถืออีปลาสารนำใจ
เคย
ฮะ คือมันนอนแล้ว
เราบ่ได้สาด
นอนบ่ตื่นแล้วสาดใช่
อืมบ่เปียกบ่นะ
เราบ่ได้สาดแต่เราเอาอันนั้น
เออเอาแนวสีด
อันแนวฉีด
เดี๋ยวเขาสากมันก็เปียกไปแล้วเนาะ
แนวสีดอันนั้นเด้
แนวฉีดเครื่อง
อืมอย่างฉีดเวลาเฮาอันฉีดดันเวลาเฮารีดเครื่องอะ
ตื่นหรือบ่ตื่น
เอาส่วนเราไปเรียนเด้
ใครตี้แล้วสีดแต่ประตู แล้วไปย่องใส่ในหนาแล้วก็สีด
ฉีด ตื่นยุบเลยเนาะ
ผู้โดยสารธนาคาร
ฮะเคลียร์ฝนตกปะ ธนาคารมาเอาไงเอารถจอดจอดรถปะ เลย
เจ้า
เป็นมาฝากรถในเฮือนเนาะทุกคน ไปแน่ เมื่อเมื่อคืนนี้เจ้าก็จะเมื่อตอนไหนก็จะมาฝากใครคือกันรถสีขาวตัวจะว้าวเนี่ย
เข้าไปได้ประตูเนาะ
รถผู้สาว
ข้อยก็นั่งอยู่นี่เขาก็มา มาเอารถอืม
เขาบอกว่าขอบใจได้ไอ้คนรอเขาได้บอกว่า
แม่ตี้นะ อืม
กูก็เลยแบบ
นี่
อืม
ไอ้แล้วแท้เขามาขอบใจซับ
ขอบใจแหล้ว
อืม คือว่าแขกเฮากระทับประทัดได้เมื่อนะทุกคน สุริกับเจม <laughs> ส่วนเดินรถยังอยู่
รถน่ะเตรียมสิเมื่อเลยคนยังนอนอยู่
คนน่ะยังนอนอยู่
แจ้งเขา
บ่ไหวบ่แม่นว่าเฮานั่งกินอยู่เจงนะบ่บ่มีไผได้นอน เข้าห้องนอนเบิดแต่บ่ได้นอน
นอนเสียง
นอนบ่หลับทุกคนเลยเสียงตู้แบบปู้สนั่นหวั่นไหวแฮงเลย ปะเฮาสิอั่นพากันลงกันว่าแม่ตีน่ะอยากข้าวเปียกแม่ตีสิกินข้าวเปียกก่อนแล้วก็ สิพากันลงตลาดไปอั่นซื้ออั่นเครื่องมาตำสู่ซุเพิ่นกินเนาะคือสิแบบคือสิมีแฮงขึ้นน่ะนะแบบกินแบบพวกเผ็ดส้มหวานแบบนี้หั้นนะแต่ละคนก็มางองมาหง่อย <laughs> อาสิพากัน
ไปแหละ
หนึ่งหนึ่งในนั้นเป็นเฮาแล้วอยากกินตาม
กินอยู่ เออ หมดทุกคนแหละนั่นแหละชวนอาริตาว่าไปกินข้าวเปียกก่อนเด้อว่ะ เพิ่นก็ว่าเออ สิซื้อข้าวเปียกมากินอยู่เฮือนแล้วก็เฮาสิซื้ออั่น พวกอาหารตำ ขึ้นมาตำอยู่เฮือนเนาะทุกคนคลิปนี้เรียวๆเลยเบิ่งคุณจับกล้องให้อยู่บ่ไหวแหละเบิ่ง
เอ้า
อ้าวจับให้เลย
สบายดีทุกคนอาร์เอ็มทีเด้อ
เป็นอะไร สภาพเมื่อคืนนี้
น้ำบ่อาบเปลี่ยนเสื้อใหม่
อืม
บ้าอาบแต่เมื่อคืนนี่
อื
เอา
มอาบน้ำผล
ตากฝน
อืม
<laughs> อาบน้ำฝนแต่เมื่อคืน
อืม
หมูก็จะซาหัวใหม่มันเหนียวหัวคือสิเป็นไข้แหละ
อืม
เป็นคนสกปรก
มันอยู่ได้
คนสกปรกมันก็เหนียวหัว
ไปส่องเบิ่งเขาเด้อค่ะ
บ่
ห้องนอน ห้องนอนเลอะเทอะมากอ่ะทุกคนเจอกันอยู่ตลาดเนาะจ๊ะ
นอนของอีมูน
อืมห้องยีมูลกับห้องนั้นเจอกันอยู่ตลาดจ้าอุ้ยบอกเลยเนาะ
อืมไปถือเลย
ถ้าจะบริถ่ายตอนลงตลาดถ่ายบ่
มาถ่ายก็ได้
อืม
ไม่ได้ก็ได้
จ้ะแล้วจะเจอกันนะทุกคน <laughs> ทุกคน ยังบ่ฮอดตลาดเนาะกาย กายมาเบิ่งกัน บ่อนจัดงานเมื่อคืนนี้ โอ้ก็เจ้าก็อนามัยแต่เช้าผู้ประจักษ์นี่ <laughs> ไปเลี้ยวเลย
โอ้ยังเต้นอยู่ทางนั้น
โอ้ ยังตีอยู่ได้กับเจ้าค่ะเห็นเนาะคุณนะ
คือคอนเทนเนอร์
เออเป็นรถตู้เลยนะ ก็ยังเต้นบ่ฮะ
อืม
เจ้าก็เอาแถวว่าหันเฮ้ย ม่วนแต่ได้
เห็นบ่เงินข่อยเหี่ยเมื่อคืนนี่
<laughs> เห็นกับบอกดอกแล้ว จับใส่ถุงแล้วแหละ
เขาตอบว่าจังได๋มันก็
จัก
ก็เอาหัวอิน เอาไปใช้
สภาพหลังจากเลิกงาน อันนี้ก็สภาพตลาดหลังจากเลิกงาน
ค่ะก็ยัง
อืมแม่ค้าก็ วางๆเว้งเว้ง ว้าเวว้าเวผู้พากลินยังเลย
อ้าวรถอะไรเพื่อน
อืมมันหายเถอะได้
อย่ามัน
อ่ะทุกคนเราจะเข้าตลาดก่อนเนาะ หานก็อยากปิดเบิดแน่แหละ พระเจ้าก็เมาเนาะแม่ค้ากัน <laughs> หานก็ปิดหลาย
ไปเบิ่งก่อน
ไป
อืม
เข้าตลาดก่อน นะจ๊ะทุกคนแม่ติจะไม่ได้ถ่ายนะ เพราะว่าเราถ่ายตลอดเลยตอนเข้าตลาดนี่ <laughs> ร้านประจำที่เรามาเอา
มาใหม่วะนี่
เออมาแล้วเมื่อวานนี้เรามาหาบ่เห็นเนาะ อืม อ่ะทุกคนตัดภาพมาตอนนี้เฮากะยังบ่ฮอดเฮือนเนาะแวะซื้อสุดทางพากันไปหาเลาะซื้อข้าวกล่องบ่มีเลยมีทหารปิดนี่คือซาลาเปา
ซาลาเปากล่อง
เอ้ย เบ็ดคืนนะเนาะแบบเสียงจับฮอเลยจับมือมือไปใส่น้ำนะ <laughs> อย่าเอามาซื้อน้ำแวะซื้อน้ำปั้นเนาะทุกคนหน้าเฮือนนี่แหละทางเข้าเฮือนเลยของตำเขาก็ได้เต็มรถแล้วตำได้เต็มรถแล้วนะคะเป็นไงว่าสิกินข้าวเปียกฮ้อนๆก็บ่ได้กินทุกคนเอ้ยหานเขาปิดบ่แม่นปิดแต่มันเบิด
สั่งนำมันหมดพอที่สวงอ้าวมันคือแตก
เออมันเลนมันซื่อๆแต่บ่ได้เปลี่ยนทวงเซอร์ตกใจแฮงอะไรไม่ดีคงบ่ได้กินข้าวเปียกจังว่ายากยากก็บ่ได้กินซ้ำอดเลยเอ้ยสั่งน้ำปั่นแอปเปิ้ลอ่ะทุกคนพักที่ไว้ก่อนนะ
แตกได้ถึงเหรอ ก็ลองแบบว่าเอาแอปเปิล
เว้ไปเลยเลยฮะ
เป็นโลนะมาปั่นกินรสชาติจะเป็นยังไงเนาะ
มันก็คือแอปเปิ้ลนี่แหละอ่ะ
มันจะได้หนังใหม่ไรกว่านม
กินสดๆแล้วเป็นอะไร <laughs> ก็จะเป็นอ่ะ
หยำมันรส
โอ้ย
แต่เอื่อยเหมือนกัน
ภาพมาตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วเด้อค่ะเอาก็เตรียมเครื่องเลยเนาะบรอซาพอสิเพิ่นสิกลับปะแล้วคันอาริตาบ่ไปปลุกก็คือสิบ่มีใครลุก
อยู่รถ
ปลุกให้สิเพิ่นมาซอยนี่เนี่ย
กูอยากใช้สูตรอะไรอยู่
ไปเลยจีบน้ำใช่
เอาเพลงกันแล้วก็
ถ่ายคลิปเนาะ
เออ
มีสติมีสติ
เนาะเออมีสติสติ
ไม่ได้ กูไม่ได้เปิดไฟแล้วก็ว่ามีสติมีสติ
เอาคือบ่เฮ็ดแบบนี้เนาะ แต่ไปปลุกเขาบ่ชวนเลยไปถ่ายคลิปเอานี่
ตื่นตื่น ชินอนทำคนอื่นบอกว่าเจ้าของเงิน
อยู่หัวนางเจ้าของห้องนอนห้องโถง
อันนั้นเจ้าของ
เจ้าก็บอก
หมูหมูมาลีนำมาพากันรับไปเลยเฮือนนี่มียาสลบบ่จ๊ะ
จักหนัวใครไม่อยู่ก็นอน
เออ บักกะกะมันจนเมื่อมันมีแต่คนนอน
มันเซ็งแห้ง
เอาเมื่อจะไหน
อู้หูแต่ว่ามันเมื่อแล้วตอนหมูอาบน้ำคือมันหนังนอน
เดี๋ยวมันนั่งอ่ะ ซื้อหายืนหาน้ำปั้นอยู่เนาะกระซ้ำกับบ่มีทัวกระซ้ำกับใบเดียวคนออกสวนแล้วก็บ่ได้คนเข้ามามีสติมีสติ
ตั้งสติดี
อืมมีสติมีสติได้
เรียกว่าตั้งสติตั้งสติเหมือนนะ
อืม มีสติเฮานี่มีสติตอนนี้
เอฟ ซี คือสิงงเอียง เอฟซีขับมาถึงเนี่ย
อ่าแบบ ว่าจะอธิบายเนาะมีผู้หนึ่งแบบมีหมู่
เจ้าฮู้จักซะบ่
มีอ่ามีบ่ฮู้มีผู้หนึ่งแบบมีหมู่สายตีแล้วแบบเพิ่นตีเกินไปหั้นนะ
แล้วพูดมาว่าซ้ายตี
และลอยลอยหั้นนะ ตั้งสติบ่อยู่หั้นนะ ลุดลุดหมู่ก็เลยเตือนว่ามีสติมีสติเสพเกินวะ
กรีดเพื่อหยังนะ
อืม แต่ว่าถามหาอันขูดบนเมียนขูดเด้อ
แต่ไปซื้อห้างเอลิจอย
มะฮุงนี่ก็มาจ่อยมาปันหมักแตง
มันแน่นได้ใจข้างในจนอย่างมีหมดเลย
หุง หุงน้อย
มาหุงไทยพอ
อลิซาเบธ
แมตตี้ก็สิได้แกะกุ้งแกะปูให้อลิตาแกะกุ้งมันตี บ่เคยแกะปูจักเทื่อ
แกะปู
ซิม ปูม้าเด้
ใช่ปู
โอ้มันอีเมะมากิน
เป็นหยัง มื้อนี้บ่
แป๊กเลย
มื้อนี้บ่มีคนตามให้เฮาเลยทุกคน
คุณแม่ไม่ได้กิน
เมื่อคุณแม่กลับไปดูคลิปสิโอ้ย
ให้เอาแม่ตามเด้อมาตามเด้อ
คิดดีๆบ่สิได้ของวะ อะไร เอ้ยหัก
เห็ดโคโลโคกวะ
อือพวกเดียวกันนั่นแหละ สุกแล้วนะเพิ่นจะกินน้ำดิบมันเลี้ยนเนาะเพิ่นกินแบบแบบแบบใดแบบ
เออสุกก็สุก
บ่บ่เบิดจ้าคืออลิตากินแบบเพิ่นอยากกินดิบหั้นนะ
สุกสุกก็สุก ใส่ใส่ดิบไปหนึ่งนะ เฮ้ยน่ามีคนกินน้ำ
เพิ่นมีแต่อยากตามคนละคกตลอดเลย เพิ่นแยกไปหลายๆของเพิ่นน่ะตอนตัวดิบแล้วก็กินบ่เบิดทุกคนเอ้ย แล้วมึงก็สิกินน้ำอีกก็บ่ได้ได้ป่ะนี่ เพราะมันดิบไงเอากระซามมันมาใส่หัวบ่ดีกว่า กระซามก็อัตคัดแหงหรือบ่คืออยู่สวน
อยู่เฮือนนี่สิกลายเป็นสวนแล้วบ่มีหยัง
อืม
อยู่สวนหากลายเป็นเฮือนแล้ว มีครบทุกอย่าง
บ่ ใส่ของกินไปแบบซ้อนของกินไปนะคือแบบเราซื้อกุ้งนี่บ่อยากให้มันย้อยถึกรถแล้วเราก็เอาห้อง แล้วก็ไปแล้วก็ลืมเอาเข้ามา งานนี้อลิตาคือต่ำคือเก่าอะล่ะใส่ใส่หัวมัน
ให้อารันตำกินเด้อ ไม่เคยให้อารันตำกินหรอเคย
ฮึ
บ่
อยู่บ่ เคยเห็นกินเองบ่ที่แบบตำหุงตำหยังกิน
อืม
อือ
บ่
บ่มีเลยนะ
ก็ว่าเคยตำหมี่อยู่เพิ่นว่า
อลันบ่ได้มักกินต่ำ
บ่วันยามมันอยากเด้อมีตำหมี่กินนี่
<laughs>
จะคิดหยังตอนน่ะไปกินตำหมี่ เฮ็ดให้มันกิน
มันเคยกินเด้
ก็เพิ่นมักกินละมีอลัน
มันเคยกินเด้ตอนอยู่มต้นมปลาย ลงห้านไปนำผู้สาว
มาลองย้อนหยกบ่
<laughs> ไปออกเงินกันซื้อตามกิน
ร้าน
ฮะ
ย้อนหยกกินตำหมี่ดิบปะ
ก็แซ่บนะ
เคยกินแต่วะ
เฮ็ดดู ก็กินนะนะอยู่ประถมอะ
แซ่บเด้
มื้อหน้าจังเฮ็ด
ตามพันกีบ
มื้อนี้กินตำกุ้งละ
ใส่ถุงยางอีกได้
พันกี่พะบ่แม่นทงหนึ่งได้ครึ่งทงเด้
เออใส่ถุงยางหูหิ้วอีกได้
อืมมาแล้วก็หยิบ
เออเพิ่นบ่เคย
หยิบกินโอ้แซ่บคักคือหยัง
กินแล้ว
บ่เคยกินตำมีดิบ
รสชาติตอนนั้นรู้สึกแบบว่าออกเค็มๆหวานๆนัวๆเนาะ
มันเป็นหมี่ต้มยำกุ้งของไทยได้
ฮะ
ถุงแดงๆอะ
มีหยัง
มีมีต้มยำกุ้ง
มีไว้ไว้เซฟสุด
มีเวียดนะรุ่นหมู มีเวียดมันถูกกว่านี่
ห่อห้าร้อย
มีห่อตัวเป็นแดงๆหั่นเด้แล้วก็มีกากุ้งอะบ่เคยเห็นบ่
เคยบ่แม่นของเวียดอ่ะ
ของไทย
เอ้ยงัวเข้ามาเลยเว้ย
เอาอันอันนั้นล้างมันออกดิ
ฮะ ล้างไซ
ล้างมันอะไร
ขี่มันอะ
อืม
เอาแท้จริงอยู่นี่เลยบ่นี่
เอาประทานได้เอาออก
ก็มาเห็ดซอยกันนี่นะ
เออนะ
โอ้ยเห็นบ่เป็นนะ
มา
มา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 
พาไปเห็นสิบปิด
มาสตี
ปึ๊บ หน้าไป
อืม
ยังบ่มือฮอดเดือนฮอดซานอยู่เนาะ
เมื่อเทื่อหนึ่งแล้วกลับมาใหม่
แม่นบ่
ลืมของ
ลืมเขา เพิ่นก็ได้มาแกะกุ้งซอยนะทุกคนกินนำกันแกะนำกันได้เหรอ
คือเราจะนอนทำมืออื่นหมดเลย
โอ้คัน
อาริตาไปปง
โอ้ยคันบ่ปลุกอหลีแล้ว
โพดโพ ป้าได้บ่
ได้
อื
โอ้
มบ่ได้เลยฮอนยามตื่นแล้วก็ตื่นได้นี่ฮะ
บ่นี่ตื่นบ่ได้คันบ่ปลุกนะ
เออ
คันบ่มีคนปลุกนะตื่นบ่ได้
ผู้ ต้องหาคนปลุกเลยเลย
อยู่เพื่อนไฟปุ๊กกับแม่บ่
แม่กับหลาน
อ่า
มันดึงแข้งดึงขา
เออ อยู่เฮือนก็ต้องมี
ถ้าว่าบ่ปลุกเลยคือบ่ตื่นเลย
ต้องต้องมีคนปลุกมันบ่อยู่เฮือนนี่กะ
อ่า
บ่คันได้กินมื้อนี้ก็ต้องมีคนปลุก
เออ
เออ
ผัดมือปกติแหละปลุกตื่นเอง
มื้อปกติโอ้ยสี่โมงเช้าห้าโมง
ว้า เออใครแน่จ้ะแม่นบอกว่าตัวตีนี่
เหี่ยว ลุกมาเหี่ยวแล้วก็ไปนอนต่อ
เออลุกมาเข้าห้องน้ำ
ถึงว่าโมง
น้อยอีก เพิ่นก็สิกินตอกติบต่ำซะก่อนเพิ่นจังเมื่อนะทุกคนสิไปใส่ต่อ
โอ้ยไปเวียงจันทน์
ผู้อ๋อบ่ได้พักได้ผ่อนเพิ่นได้นอนเจ็ดชั่วโมงนอนอยู่เฮือนเฮานี่ เพิ่นไล่เบิ่งกี้นี่
เจ็ดชั่วโมงเออก็เพียงพอแล้ว
เออ ได้แล้วเท่านั้น
พอสำหรับ
อาจจะค่อยขับเลยไปเวียงจันทน์กะ
การเดินทางของเราครั้งนี้เราก็สิเดินทางไปทางมุกดาหารเนาะคน
เออไปเวียงจันทน์ไปทางมุกดาหาร
เออไปทางมันมันทางมันง่ายบ่
แม่
ไปกับไผแน่
ไปสี่ห้าคน
หยุดบ่
มีอยู่สารวัตรอ้ายปีโป้แล้วก็สามีภรรยาเพิ่น
เออ
อืม
น้ำฝนยิ้มหวานเนาะ
น้ำฝนยิ้มเป้ย
แฟนของยุทธสรวงฮะ
ไปขึ้นคอนเสิร์ตนี่เนาะ
คอนเสิร์ตบ่
พากัน
แม่นไปขึ้นคอนเสิร์ตอยู่ร้านอาหารแห่งหนึ่งของเมืองหลวงพระบาง
คอนเสิร์ต เออ
เออไปหลวงพระบาง
บอกเลยมันแหละ
เอฟ ซี หลวงพระบาง
ฮะ
เออแมทลงมาทันดอก
ลงมาทันแล้วเพิ่นสิไปมื้อนี้แหละ คันลงแรงนี่ใครแน่ก็คือโอ้โหย โอ้โหยเพื่อตัดเพื่อเอาคลิปออกบ่ทันมื้ออื่นพุ่นแหละได้ลงกะ คอนเสิร์ตนี่มื้อนี้บ่
บ่ที่ยี่สิบห้า
ฮะทันเลย มื้อนี้วันที่เท่าไหร่เฮ้ย
ยี่สิบสาม
คอนเสิร์ตวันที่ยี่สิบห้าเดี๋ยวทุกคนไปเบิ่งเด้อสะ
สสอง
ปูไปแล้วยังบ่ตื่นแล้วบ่มีสติเลยดิ
สสามเลย
ไม่ใช่แนวของโอ้โห
เด้ นะ
อันสิบพันผู้
แม่นบ่ นะกะสิบพัน
ทันนะ
อืมสิบพันหนึ่ง
สิบพันผู้
ผูกทางหน้ากระหิ้วกระเป๋าสิกลับบ้าน แต่ละคน
อย่าลืมมาตู้เมื่อเด้อ
ครอบครัวให้อภัยเลยเจ๊เมื่อซะ
มาเชลอ่ะ
เออ เราโทรมาบอกแล้วว่าเราให้อภัยแล้ว
อ่าทวีตบอกว่าจะเอาเมื่อนำมาลิต
กับเพื่อนกับซานฟ้า
ผัดลืม
แม่โทรนำมื้อนี้แบตเบิดบ่ได้ชาร์จ
เขาบอก
พ่อแม่ให้อภัยแล้ว
เบิ่ง เบิ่งดูคุณแม่สิไปใส่แมลง
เออ
คุณแม่ไม่กินข้าวนะแมลงคุณแม่จะไปไหนนอ
ไปสิพาแม่ไปเซโนมาเลย
อ้าว
ฮะ
ไปสิพา
ไปสิพาแม่ไปฟังธรรมอยู่เซโนมาเลย
ไปสิฟ้า
ไปกลับก็จะไปนอน
ไปก็
สิดาหายใจวะ
สงสัยเฮาอีกแล้วนี่เนาะ
ชุมเฮาก็ได้
เออไวขนาดเนาะ
ไปน้ำเด้อ
ไวขนาดเนาะ
สอบการเดินทางดิ
แม่แล้วเพิ่นนั่งซื่อๆคนขับรถนี่
บ่เป็นหยังคน
ไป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 อยู่เพื่อนผู้เดียว
มื้อนี้แม่ตาเราบ่ได้กินเนาะทุกคนเพราะว่าถือคือหยังก็
ถือชิ้น
สิสิถือเลยบ่
ฮะบ่แล้วถือแต่มานี้
ก็คือถือแบบแบบนี้ตลอดแม่จะสิจอย
เอาก็ได้
จะได้โซ่ฮะ
บ่คันถือศีลบ่กินข้าวกลางคืนบ่เป็นหยัง
เออบ่สิเป็นหยังบ่กินข้าวกลางคืนความหมายน่ะ
บางคนก็ยังบ่กินผู้บ่ถือกะ
เขาอยากลดหุ่นเขายังบ่กิน
ถ้าสมมุติผู้เจ็บกระเพาะ
อืม
เอ้าก็กินน้ำกินหยังได้กินน้ำ
กินน้ำได้บ่ให้กินประเภทแบบย่ำได้บ่
เออ
คันเป็นอะไรได้จ้ะ
ลึกๆเลย
ข้าวได้บ่
ได้บ่นะ
บ่ได้
เปียกข้าวได้บ่
บ่ได้ได้กินแต่น้ำยังว่าอยู่
น้ำหมักไม้
บ่ได้หยำ
อืมบ่ให้ย่ำ
อืมเนาะเฉพาะในหนังกันยังเกาะผู้บ่าวไทยไทยบ้านนะ
เป็นไง
ครูบาต้มมี แล้วก็สูตรกลืนเลยบ่หยำเลย
บ่ย่ำแม่เราเป็นบ่ให้ย่ำ
จะได้มา
ถ้าที่จริงเพิ่นก็บ่ให้กินซ้ำดอกกบาท
พ่อว่าถือศีลแปดศีลอุโบสถ
มื้อนี้คุณแม่ต้าไม่ได้กินแล้วก็ไม่ได้ตำ
บ่ว่าบ่กินตำให้บ่ได้บ่
ทำกินเองดูแลตัวเองเขาใหญ่เลย
อยู่สองโมงลง
แบบบ่ให้จับให้หยังเลยเข้าใจบ่
บ่
เออเห็นเว้ย
เห็นบ่แม่
ได้ประมาณแบบเราจะกันเลยอยากอยากซิมอะไรเนาะเออของคนเคยกินเพิ่นโทรหาแม่ว่าเจ้าอย่าพามาด้วยตอนชั่วโมงกินยันเจ้ายากเอา
จักโมงไป
หกหกโมงนี่แหละ
แสดงพอดีนี่กินแล้วเนาะ
น่ะพอดีก็ไปพร้อมกันแล้วกับเขาสุริเขาเจมส์เขาก็เมือทางซิโน
อะไร
อ่ะมือดิ
ผักด้วยนี่
อืมถ่ายกันก่อนนะทุกคนเดี๋ยวจะซื้อไทยต่อตอนเขาตรำ
เยี่ยง
ตอนนี้เราก็เตรียมจะทอดหัวกุ้งนะจ๊ะนี่
ต้องเล่นภาษาอังกฤษว่า
ลวกเลยละมักเล่นบ่เป็น
มาเล่น
มักเล่น
อืม
รู้จักจะมาเล่น
พูดเอาเรน
เหยียบต่ำมันเละอะไรได้
เอาน้ำมันจึงออกลาย
เป็นไทยเป็นคนปรุง
เอานี่
อาริตาเป็นคนปรุงชุลีเป็นคนตำพี่โทษมีคนดัง
ทำตัวมีประโยชน์บ้าง
เออทำตัวมีประโยชน์หน่อย
โอ้ยใส่โลเอินใส่เอินหาโล
อยู่บ้านท่านอย่านิ่งเดียวดาย
จะไหนทูพื้น
จะหน่อย
ปั้นงัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น
ไหนเด้อ
เอาข่อยกาวก่อนนะ
เอกกระบะเอกกระบะน้องทรายนะขอใช้งานขนาดเลยตัวตัวตอนนี้พวกเขาก็น้อยพ้นนะทุกคน เกินกำลัง
บอยจ้ะ
เขาก็เลยโคลนเอาใส่กระซาม
เบรก
โอ้ผู้จับกันเลยเนาะ
มันยังไม่เข้าเนื้อเข้าหนังเลย
โอ้สีมันนี่เนาะเป็นตาจางแท้
จ้างบ่
กินไปกันได้
ตาชิมเบิ้ง
แต่มันยังบ่
ปรุงอยู่นอกเลยเขาไปทะลุมา
ปรุงนี่เลยแล้วก็ ออกจากกระโตกจากแล้ว อะไรแตกแล้ว ไหลแล้วจ้ะ <laughs> น้ำลายไหลย้อย
ยิบ
ชิมดู
ชิมรสจ้ะ
เอา
นี่มายิบดูกัน
ซิมเบิงซิมเบิง ซิมเบิงก่อน แต่ละคน
มันก็โอเคแต่มันบ่ได้เผ็ดเนาะ
อ้าวบุเพชรสั่งพีซีไหม
บ่เผ็ดว่ะ
สั่งพีซีไว้
ไม่ว่าสิเห็นเห็นจะซิม เอากุ้งน้ำนี่เอาเออเอาแม่
เอามือไหนก่อน
กุ้งได้ว่ะ
แต่เห็ดกระบาบเนาะเห็ดว่าเป็นแม่ม่านก็ชิวกินกุ้งบ่ได้เว้ยจ้า
จ้า
ฮะ
มาน้องสาวจะป้อนเรา
แป๊บนึงอย่าพลาดอย่าพลาดอย่าพลาดไปนึง ฮัลโหล
บังกล้องบ่ละ
อืม
เป็นจังเด้อ
มือเขา
เป็นจังเด้อ รสชาติ
มันเผ็ดอะไร
ใช่ไหมเนาะ
แต่บุส้ม
เอามันน่าสิ
อืมมันหวานหวาน
อืม
เราดีจังสองเตียง
พอแล้วมั้ง
อันนี้ก็ได้ทอดหัวกุ้งของเลย มันเผ็ดมันเผ็ดแล้ว
ทาบีมของน้ำนี่
เป็นตาเปิดห่านได้อีกบ่
เป็นทานเป็นรส
อืม
เป็นทางไข่เปิดซะเนาะแซ่บปันนี้
อืม
แซมแซมแซมตอนนี้เราก็ได้กินแล้วนะคะทุกคน คุณแม่ก็เตรียมไปวัด
ของใคร
เราก็ยังได้กิน คือจะมีไฟอาบน้ำเลยลุกแล้วไปเลยได้นี่
นี่ แน่ไปทิมอยู่วัด
เดี๋ยวไปกินซิดันกัน
เอ้า
เราจะไปหาอาที
ไป <laughs> เยอะ พังหน่อยนึงกับพังนำกันเลย ลูกเฮาได้เฮ้ย
เขาจะไปนั่งอยู่ที่รถ
โอ้เห็นกระติก ทำไมเป็นคนอย่างนี้ พี่สร้างบัตรประตำหมักทั่วใช่
นี่บุยิบไป
โอ้
เอาไว้กลับเลย
ยเทวดาฮัก
พิษเชื้อด้วยนี่
เกินมากินกับ
ปั่นกินกับลาบน้อยเนาะ ฮักใส่ซะ
อืมก็คือกันเลย
คักอหลีเนาะซุมเจ้า
คือหลายแถมชิเบิดอยู่บ่
เอิด
ชิพออยู่บ่คอยว่า
เออ
บ่เบิดกัน
โอ้กินกะเพราเลยบ่เนี่ย
จุลี่กินตามกับข้าว
เบียดนะลูกเบียด
ลูกแก้วอันนี้ข้างนี้ลูกข้างนี้ลูกแก้ว
เขาเจ้าก็ตำ
อืม อ่ะเด้อพี่น้องเด้อ
อะไรไหม
อันไหนสด
แม่
สดโซดู
เปิดแล้วแหละ
ยังดอกตำกระจอกไปได้ตำ
เปิดแล้วแหละ
ได้ก็ได้
นะกันจับนะถ้าเบิ้งในคลิปถ้าเบิ้ง
ได้ได้จับคกจับซา มันได้ซอยได้มื้อนี้
ว่าคุณต้อยจังนะ
มื้อนี้ทำตัวเป็นประโยชน์
ยังก็
แต่แต่ละมื้อบ่เป็นประโยชน์เลยเนาะ เป็นกระบาบน้อง อ่าค่อยถามว่า ไพ่อัน เมียนโตอันนี้เพิ่นว่าสองเพิ่นสองคนอารันอ้างว่าเคยนี่เพิ่นเลย
บ่คอยเก็บ
หัวใหญ่แฮงอันนี้
คอยเก็บเย็บในปองหาใส่อันนั้น
เด้เด้
อ๋อ
อ่า
เบิ่งหน้าเจ้าของ
เด้เบิ่งหน้า
อ้าว ก็แม่นเลย
เมื่อเมียถามว่าใครเมียนโตที่เคยนี่เพิ่นอะไร
เก็บปองใส่อันนะ
คอยเมียน
คนถามว่าไพ่เมียนจะกินเมื่อคืนนี้เคยนี่เพิ่นเลย
ไผเมียนนะ
แต่คอยนี่นะก็เอาอันเบียร์ใส่ถังเอาไว้
เอวอ้างขนาดเลย
อ้าว แต่ก็บ่ได้ปัดบ่ได้หยังดอก
อ้าว
อ้าวสุเจ้าบ่กินมาตามนี่มาไหม
กินนำกันนั่นแหละสามคน
มามาเอาสิแบ่งให้ซะนะ
ไปเอากระทะมา
มาซิมก่อนนี่มา มันลายได้นี่
เอาจานมา
เอาจานมาเอ้ยสิใส่ให้
เฮ้ยแกบอกมาแม่ปุ้งสิกินโซเนี่ยเอากินโซดูแต่ละคน
เนาะ
แต่ละคนกินโซดู
บ่มีโซ่
อ๋อ
กินแล้วก็โซเนาะ
อ๋อไอเจมกินบ่คายเลยเนาะ
กินไปได้คือเลยบ่
<laughs> เรากลับปูนะเราหย่ำมาเลย
เจอกันย่ำกับ
อื่น
กับมันจะกินได้อะไร
<laughs>
อืมเอาบ่
จักได้เขาถึงกินอันนี้
เป็นได้แซ่บบ่
หืม
แซ่บบ่
บ่ละ
กันบ่แซ่บแล้วปะ
แต่ก็คายเอาตำหลัง
ขี่โดยสารเมื่อคันบ่แซ่บ
มา
หัว
เอ๊ะคือไปชิมาชงเขานี่ได้
ขี่โดยสารเมื่อ
ต้นสดีแน่เนาะลงหัววางอยู่ร้านยังไง ขอตายแล้ว
<laughs>
เจ้าขี่รถซานตัวไหน
เป็นไง
แซ่บขี่รถโดยสารเมืองตัวไหน
สุริบัดนี้
สี่สิบ
สี่สิบพันบาท
ชิมทีละคนไหม
ขี่มาเนี่ยสี่สิบพัน
ชิมแม่บัดนี้เอานี่หน้าต้นอันนี้ชิมชิมพัง
เออแซ่บเนาะ
ไป
มา เสียงยำนะ
คอยกินเจ
อืมแม่นบ่ กิเจ
เอาเอากองไปไหมเอากองไปคอยกินเจ
งับ เห็นเด้อกินนี่
จะถ่ายนะมา
เป็นได้แซ่บบ่ฝีมือ
ฮะ
แซ่บบ่กุ้งฮะ
คอยตำเบงแคบแห้งเลย
แซ่บบ่กุ้งฮะแซ่บบ่กินเจ
อืม
ตามเองให้กุ้งมาเลย
ลืม
เออ
ลืมลืมบท
มา นี่กุ้งนี่อันนั้นอ่ะ
ทำไมไม่เด็ก
อืม
เอาจานมานะเนยสิแบ่งให้
อืม
ๆมานั่งกินกันเลยเหรอ นี่จานอึดเพียง
อ๋อนั่งอยู่กันนี่
นี่มานั่งกินน้ำเอื้อยนี่ก็ได้ไหม บ่อยากใกล้หนังห้องวะนี่
อืมแบ่งจานนะ
อยู่ใกล้เราเลยห้องเพลงเป็นนะ
เนาะ
อยู่ใกล้คอยกระยะเขาไปอาบน้ำ
ห้องเป็น ใส่ห้องเป็นเบิด
เฮายังบ่ได้ซิมไหน
มันคืออาบน้ำบ่เป็นไงเลย
อืมมาน้องสาวไป
ฮะเนาะ
ลืมเนาะลืมพูดต่ำ
เอาเอาจะบ่ได้อาบน้ำนี่เอาจะอ่านว่าอยู่ใกล้เลยห้องเพลงเป็นแบบ
ผู้จับกล้องเอ้ยจนคุณแม่เด้ <laughs> เตรียมจะไปวัดแล้ว
บ่ได้กดดันจักดีอีแม่ว่ากินแล้วมาส่งข่อย
<laughs> อืม
มาเด้อเนาะ
อือหืออือหือ แซ่บไหม เสียงย่ำควบควบอยู่ อืมกินมาทั่วแกมต่ำทางอะไร
เอ เอส เอ็ม อาร์
เออว่ามันโบปุกปลาเด็ก
เอ เอส เอ็ม เอส
อย่าง
อะไรส่งข้อความที่เอเอ
เอออยากได้หัวกุ้ง อืม
เอาหัวกุ้งอ่ะ
อืม เอามาตัวนั้นมา
เอาตัวนี้เอาเลย
เอาไปเลยเนี่ย
อันนี้ดิ
ตำเอา
อ่ะ
เอาไปเลยเนี่ย
เออไปเลย
เอาไปเลย
เอาไปได้ไหมพี่
ตักมา
พี่ให้น้อง
มาเลย
หาคือแบ่งให้น้อง มีหมูเพิ่นเลยเพิ่นบอกกล้ามากินผม
เราคืน
คืนอาย
เคย
โอ้ผักคลิปก็เด้อแม่ตีชิบได้กินเลยนี่ <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ
หัวใหม่
หืม
หัวใหม่
อะไรติดใจเสียงหัวกันเลย
ตอนคบกัน
บัลลังก์โขกกันเลย
หัว
ยิงแควหัวไปขึ้นนั่นนู่นนะ
อืมอืมนานุนแห่งห้องเลยนานุน
ฮ่าฮ่า
มาจ้ามาจ้า
มีกี่ถั่ว
แซมแซมแซมตัดภาพมาตอนนี้กะคำมือตื่นตาแล้วเนาะทุกคน ฮาวกะได้ไปเซโนเนาะหลังจากเขากินตามแต่ว่าแมตี้บ่ได้ถ่ายเบ็ดกับบ่หลายไปไหนนะ แมตี้ก็บ่ได้ถ่ายไว้เขา
ไปส่งคุณเมตาที่วัด
วัด
วัดสามแยกเซโน
เราก็ได้ไปนั่งพังทำหน่อยนึงเราก็ได้ไปแวะหาหลานน้อย
อาทิตย์เห็นหน้าจังไง
หน้าไปไหนหน้าแบบเอาเบิ่งแบบโอ้เบื่อเด้หนีมาอยู่เซโนเนี่ยยังนำมาอยู่นะ
อยู่ต้องเห็นยังบ่พอยังมีมาหาอีกมื้อนี้
อาทีเมื่อเมื่อเช้านี้เนาะชุมเฮากันนำไปอีกมื้อนี้นะไปหาหลาน กำลังเฮ่อนะได้รูปเป็นของตัวเองคือจะไปหาหลานแล้วแหละ ไกลเลย
หน้าตามันสิเป็นจังได
ตึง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 
ปิดทางเนาะ
เมื่อคืนนี้พามันไปเต้นอ่ะ
อืม
ได้
แม่ปุ้งก็บ่ได้เต้นบันไดสำนะ
เด้อ
ปุ้งเต้นเต้นอันผู้บ่ปุ้งหาเต้นแทนเต้นเพื่อ
แม่ค้าในตลาดอู้ปุ้งนี่กับสู้ชีวิตเองเนาะเขาเซลมื้อเช้านี้เดี๋ยวเราไปเก็บเงิน
เห็นตาอายเราเห็นไหมคะตลาดเต้นอยู่แล้วพวกกัน
อลีเลยเป็นตาอายอลีเลย
เขิน
เฮาก็สิบ่ว่าอย่างหลายต่อเนาะทุกคนเฮาก็สิได้ปิดคลิปอ่า
กดไลค์
ว่าแต่ละคนก็แยกย้ายเมื่อเบิดแล้วสุริก็กลับไปแล้วเออ
เพื่อเป็นกำลังใจ
ปักตะไคร้ ซับสไครต์เนาะทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้เมตตี้แล้วก็อาริตาแล้วก็อารันอืม
เบิ่งโฆษณาหลายๆทุกคนหาเงินเลี้ยงลูกได้นี่
เนาะหาเงินเลี้ยงตัวน้อยนี่
อืมอีต้นนี่เด้อ
เดี๋ยว อย่าคือขอทงขอทานขอแน่ขอแน่ ขอแน่ไอเอ้ยขอ
เออว่าละกะว่าจะนัดอันอ่า นัดไอซีนะซาน้อยแล้วกะเจคาอยู่สามแยกเซโนหันเพิ่นมาบ่ทันก็เลยบ่ได้พ้อกันซ้ำเนาะ
เขาก็ฟ้ามานี่เพราะว่าแม่ไปนำหันนะบ่แม่นว่าแม่ไปนำเฮาเลยไปนำแม่
อืมเฮาไป
เพราะว่า เฮาไปเอาแม่ไปวัดเด้ เฮาก็เลยต้องได้มานำแม่แบบนี้นะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะจุ๊มูจุ๊นี่ เบิ่งโฆษณาช่วยหน่อยเด้อ เด้อเด้อเด้อ
อีต้นนี่เด้อ
บ๊ายบาย